ก็กราบสวัสดีครับ มาพ้อกับผมคือเก่าครับ บอมครับ ช่องช่องหนุ่มอีสานสร้างตัวกับวันว่างๆครับผม มื้อนี้ก็จะมาเปิด ของฟรีครับ เกลือ ไอ ดี ไอ ดี ละสองกระปุก <laughs> มีทั้งหมดสอง ไอ ดี ครับผม ผมมาเบิ่ง ไอ ดี แรกเลยครับบ่เสียเวลาครับผม ไอ ดี แรก สิได้บ่ จักโตอยู่บ่ <laughs> โอ้ผมว่าแจกนั่นได้เสียแฮงเนาะจักห้าสิบพอได้ลุ้นนี่นะผมว่า ห้าสิบโตจั่งซี้ อันนี้ซัดมาร้อยห้าสิบพู้นตายแล้วแนวนี้ สิได้จักโตบ่หั่นล่ะ ผู้ใดเปิดได้ฟรีบ่ครับ ผมว่าดวง ดวงผมคือสิเบิดละคือ ไอ ดี นี่ <laughs> คือสิไปกับซอนเบิดละคือ ขอดีๆสักตัว ซ่าแน่นะครับใส่สูตรเนี่ย กดนั่นกดนี่แน่นะครับ <laughs> ผมว่าสิลองโคลนแอปหาอยู่ แล้วโอ้ยมันเป็นกองหลังมันปั่นยากครับกองหลังมันมันมันซอยทีมบ่ค่อยได้ครับ ถ้าเป็นกองหน้าพอน่าปั่นอยู่ครับ ไอ ดี ใหม่ ไอ ดี ปั่นใหม่ ไอ ดี กองหลังนี่บ่น่าปานใดครับ แถวแรกแตก บุ้มบั้ม อื้อหือผู้โอ้ยผู้น้อย โอ้ขาวจุนพูน โอ้ อีพ่อเอ้ย ขายถิ่ม แถวที่สองครับแถวที่สองต่อ สิมาให้เปิดเหรียญซื่อๆบ่บ่ให้จักตัวเนี่ยบ่ นี่ให้แต่สแตนดาร์ดบ่ เดี๋ยวที่สอง จักให้ไรก็ยังดีเนี่ยผมว่า บ่ได้หวังหลายดอก ให้ไรก็กำไรแหละครับ แถวสองแถวสอง ไป บึ้มบั้ม แหวงเม็ดอิ่มสิมอีก <laughs> ทำใจได้แล้วครับของฟรี <coughs> มือประตู ไปครับเดี๋ยวไปเบิ่งไอดีที่สองเลยครับผม โอ้ใครยังเสียกาให้เนาะ บ่ได้หยังจักตัว ไอดีที่สอง ไอดีที่สองกับไอที่ว่าผมโคตรได้แล้วครับไอดีนี้ ไอดีที่สอง เดี๋ยวเปิดเปิดไอ เปิดแพ็คมิลานก่อนบ่ เดี๋ยวเปิดเปิดตำนานก่อนกันเลยครับ แต่ให้ไรดิครับ พอได้แน่นี่เนาะให้ไรจักตัวนะ อันนี้สิบ่ให้ยังจักตัวนี่ ไปเที่ยวแรก สองสาม หนึ่งสองไป บึ้มบึ้ม โอ้ย เรียบร้อย ขาวจนพูนคือเรา ขายทิม เที่ยวสองเที่ยวสอง เดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อนครับ เอิ้นดวงกันนะข้าว อันนี้ก็แพ็คนี่ก็แปดตัวมือสุดท้ายนะครับอ้น เป็นตัวสุดท้ายนะครับได้ทุกคนครับแปดตัวตัวนี้ ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้าย สิบ่ให้อีหลีบ่ เอาบ่เอาหลายดอกเอาให้ไหลก็ได้ บ่เอาดอกตำนานนะ เอาให้ไหลก็ได้ หนึ่งสอง สาม หนึ่งไป ร้อยแตกแตก มีแต่ผุบาดฮะ โอ้ข้างในขาวจนพูนอยู่ โอ้ได้ได้แบกอีดี <laughs> แต่ว่าคนละตัว เดี๋ยวไปเบิ่งอีกจักไอดีครับไอดีนี่ผมบ่ค่อยได้เล่นหรอกครับล็อกอินไว้เล่นซื่อๆล็อกอิน อีกไอดีหนึ่งผมก็ สร้างมาโดนแล้วครับสร้างทีมไว้พอล็อกอินรายวันซื่อๆครับบ่ได้เฮ็ดหยัง เก็บไว้เพื่อเปิดเล่นเปิดหยังเพื่อดวงดีนำเขา แต่ก็บ่มีดวงหรอกครับไอดีนั้น ไอดีเทียเบิร์แคมนะครับผมว่าจะแจกนะครับ เพื่อคนอยากได้ ไอดีนี่นะครับ ครับบ่ค่อยมีดวงปานใดดอกไอดีนี่ครับ เอามา ล็อกอินไว้ซื่อครับบ่ได้เสียถิ่ม บ่ได้เนมาฟรีอิหยังฟรีนำเขาซื่อครับ ทองทองเก็บได้เท่าใดก็เปิดถิ่มเปิดเล่นเนาะหั่นครับบ่ได้เก็บไอดีนี่ <laughs> เปิดถิ่มซื่อครับ มาของฟรีกันครับ เอ ซี มิลาน อันนี้ก็เก็บเอาแต่ทอง แนวองค์แนวอัพผมก็บ่ได้เก็บเอาดอก ไอ ดี นี่ ค้าน <laughs> เก็บเอาแต่ทองมาเปิดเล่นเปิดหยังซื่อๆครับ แล้วก็บ่ได้หยังจักเทื่อ ดวงบ่ค่อยมีปานใดกับ ไอ ดี นี่ ล็อกอินไว้พอเบิ่งซื่อๆครับ พอเวลาว่างๆบ่มีแนวเฮ็ดก็มาเล่น ไอ ดี นี่ เก็บอีเวนต์เล่นจักคราว เผื่อมัน มันฟลุกมาได้เฮ็ดจั่งใดเนาะ <laughs> ครับ ไอ ดี นี่ก็เปิดเล่นเปิดหยังเก็บไว้ซุมได้โต การ์ดเขียวกันหยังก็เก็บไว้ซื่อครับ ไปเลยเที่ยวแรก บึ้มบ่ ดวงมาแล้วบ่ ไอ ดี นี่ ดวงมาแล้ว มาแล้ว โอ้ มาแต่บอลลูน <laughs> โอ้ย เบิดคำสิเว้า โอ้ย แตกแล้วยังสิแตกสักขะยามเนาะ ถ้าห้าสิบตัวผมว่าก็ พอ พอได้ลุ้นจักหน่อยหนึ่ง พอมีความสุขแหน่ พอได้ใกล้อยู่หั้นกว่านี้เนาะ ร้อยห้าสิบวะนี่ไป สักห้าสิบตัวพอได้มีลุ้นกว่านี้เนี่ย โอ้ย แต่มาแต่บอลลูนบัด ผุหน่อยๆหนึ่ง มิด จบข่าวครับ พระราชสำนัก บ่มีหยังเกิดขึ้น โรคไตเบิดละกินแต่เกลือ บ่ได้หยังจักตัว <laughs> โอ้ย ล็อกอินไว้พอได้เปิดของฟรีซื่อครับ ไอ ดี นี่ บ่ได้เฮ็ดหยังยิงจุดโทษเล่นซื่อครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับมา เปิดให้เบิ่งครับว่ามันเกลือ <laughs> ว่าได้เกลือจักกระปุก โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม